ก็อ่านที่ว่าน้องราตรีเอารถไปให้ทางป้านางเพิ่นหั้นเนาะพี่น้องก็ประมาณสามมื้อนี้แหละเนาะแบบมี เอฟ ซี เพิ่นหรือว่าแบบถามเขามาหลายพี่น้องเรื่องรถที่ว่าน้องราตรีให้ป้านางไปหั้นนะ เพิ่นก็อยากรู้เนาะว่าแบบ อ่าน้องราตรีให้ป้านางนี่แบบ อ่า โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ้อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ้อมื้อนี้ก็อยู่เฮือนเนาะพี่น้องเอ้ย โดยฝนก็ตกตกพี่น้องฮักก็เซานี่แหละเนาะโดยตอนนี้ก็ ช่วงค่ำๆเลยพี่น้องเนาะก็มาแต่ทางเฮือนไอ้ธงเพิ่นพู้นแหละอยู่หลบฝนพี่น้องโอ้จนค่ำเนาะยังบ่เซาแข่งฝนมาพี่น้องจนได้เปลี่ยนเสื้อใหม่ โดยแบบบ่เซาหั้นนะเนาะถ้าแบบ สิให้ฝนเซาก็ อันนั้นเนาะ มานั่งอยู่ทางนี้พี่น้องทางผู้ก็แบบ ได้ยินแต่เสียงฝนเนาะเป็นหลังคาสูงเด้มานั่งทางห้องครัวพู้นแหละ <laughs> โดยทางลุงสร้างเพิ่นมาก่ออันนี้ก็เพิ่นเมื่อเลย แบบ ฝนมันตกแล้วก็ย้านเพิ่นเพิ่นเฮ็ดบ่ได้เนาะ โดยเพราะว่าเพิ่นอันนั้นจักจักเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเนาะยังบ่ทันไปเบิ่งอยู่แต่เพิ่นเฮ็ดแล้วไปฮอดขั้นใดแล้ว อันเพิ่นว่ามันสูงโพดเนาะเห็นเพิ่นเม้นพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดหั้นนะน้องราตรีก็บ่ได้รู้นำเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าว่าสูงนะแฮ่งมันน้ำมันสิอันนั้นคักว่ะ ก็เลยอั่นเฮ็ดสูงหน่อยหนึ่ง ก็ ฝนตกเนาะบ้าหนทางพี่น้องเนาะเปื้อนคักเปื้อนแน่นี่ <laughs> สลองรถพี่น้องเอ้ยเนาะรถน้องราตรีจนแบบ ไปแทบสิบ่ได้เลยหนทางน่ะแบบเปื้อนแรงๆมามาแทบสิบ่ได้เนาะ แบบมันเป็นดินแดงหั้นนะทางเข้าบ้านสายบุญน่ะออกมา ไผขึ้นรถบ่ได้ก็ถือว่าล่มเนาะ โดยมานำกันกับผู้วงเพิ่นก็เอาน้องเพิ่นเนาะแบบเหมือนเพิ่นไปทางหญ้าซอยอ้ายเพิ่นพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่เรือนพู้นแหละ มากะทางนี้ก็ล่มเนาะกอหน่อไม้อิหยังก็อันนั้นจนเบิดเลย แบบมันเอนลงมาทางลุ่มพี่เบิดเนาะ มื้อนี้ทางป้านางเพิ่นมาถมถ่านบ่ได้แวะหาเพิ่นซ้ำพี่น้องฝนตกแล้วก็เลยบ่ได้แวะเนาะมาเลย บ่ได้แวะหาป้าเพิ่นมื้อนี้ก็ เพิ่นก็ขี่รถเมื่อมาก็พอดีเจอพี่น้องเพิ่นก็เมื่อแต่เช้าเติบเนาะมื้อนี้เพราะว่า ฝนตกหั้นนะอาจจะถมบ่แล้วดอก <laughs> เดี๋ยวมื้อใหม่เนาะ มื้อใหม่จั่งถม โดย ก็พี่น้องเนาะมื้อมื้อก่อนๆนั่นแหละ ประมาณ ประมาณสามมื้อแหละพี่น้องสามแล้วบ่หรือสี่แล้วเนาะก็อ่านที่ว่าน้องราตรีเอารถไปให้ทางป้านางเพิ่นหั้นเนาะพี่น้องก็ประมาณสามมื้อนี้แหละเนาะประมาณนั้นแหละ โดยก็แบบมี เอฟ ซี เพิ่นหรือว่าแบบถามเข้ามาหลายพี่น้องเรื่องรถที่ว่าน้องราตรีให้ป้านางไปหั้นนะ เพิ่นก็อยากรู้เนาะว่าแบบ อ่าน้องราตรีให้ป้านางนี่แบบ อ่า ถามเจ้าของเพิ่นแล้วบ่ประมาณนี้เนาะพี่น้องแบบถามผู้ใหญ่เพิ่นที่ว่าเพิ่นช่วยเข้ามาหั้นนะ ว่าเพิ่นแบบอ่าอนุญาตให้ให้บ่หรือว่าจั่งใดประมาณนี้เนาะแบบน้องราตรีก็บ่ได้ตอบในคอมเมนต์พี่น้องเนาะเพิ่นก็ถามมาหลายคนแบบ อ่าเรื่องรถเนาะแบบถ้าว่าให้ไปแล้วแบบผู้ใหญ่เพิ่นบ่เสียใจบ่แบบเพิ่นซื้อให้น้องราตรีแล้วแบบน้องราตรีไปให้คนอื่นหั้นนะพี่น้องประมาณนี้เนาะ อ่าเพิ่นบ่เสียใจบ่ว่าถามเพิ่นแล้วบ่แต่ว่าน้องราตรีก็บ่ได้ตอบเด้อพี่น้องในคอมเมนต์เนาะก็ขอโทษหลายๆ โดยก็สิมาตอบในคลิปนี้เนาะ อ่าแบบ เพิ่นก็ถามเข้ามาแล้วก็น้องราตรีก็ยังบ่ได้ตอบเนาะว่าเป็นจั่งใดหั้นนะก็ให้เพิ่นพี่น้อง พอได้ขี่เนาะได้ขี่มาทางเตาถ่านพี่แหละป้านางเพิ่นก็มาทุกมื้อเดะ พอได้ต่อตีนต่อมือเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเพิ่นก็บ่มีรถ อ่าแบบ ผู้ใหญ่ช่วยน้องราตรีเข้ามาเนาะก็แบบ อ่าให้เพิ่นขี่อิหยังแบบให้ต่อเพิ่นก็บ่บ่ได้ว่าพี่น้องเนาะความคิดของน้องราตรีก็แบบนี้แหละ คิดแบบในใจหั้นนะถ้าว่าเราให้ก็แบบ เพิ่นก็คือสิดีใจแบบเห็นเราแบ่งปันหั้นนะพี่น้องเนาะถือว่าแบบมันก็สิบ่อันนั้นปานใดเนาะ ก็บ่แม่นว่าของใหม่ดอกเนาะพี่น้องเราก็ขี่มาโดนแล้วหั้นนะแบบผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามาก็แบบ ทุกอย่างเนาะพี่น้องน้องราตรีก็แบบ ก็คือแบบคนคือ <laughs> คือกันหั้นนะพี่น้องก็ถือเพิ่นช่วยคือกัน ผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่เสียใจพี่น้องเนาะแต่ก็แบบ เพิ่นก็คือสิดีใจหั้นนะเพราะว่าแบบเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเนาะพี่น้อง โดย เพราะว่าเราก็ให้ทางป้าเพิ่นเราก็ได้รถใหม่แล้วถ้าว่าเราสิจอดไว้หรือว่าอิหยังอยู่เรือนมันก็ เพเนาะเรามีคนสองคนพี่น้องอยู่เรือนก็ได้สามแม่ตู้เพิ่นก็ขี่บ่ได้เนาะ หาขับบ่เป็นพี่น้องมีแต่ซ้อนไปนำลูกนำหลาน ก็เลยแบบให้ทางป้านางเพิ่น เพิ่นก็บ่ได้ว่าอิหยังพี่น้องเนาะ ก็ เพิ่นก็ถามเข้ามานั่นนี่หั้นแหละแบบคือบ่ให้ลุงน้อยอิหยังประมาณนี้เพิ่นอาจจะบ่เห็นเนาะเห็นเพิ่นได้แล้วพี่น้องเนาะ เพิ่นได้รถใหม่แล้วเพราะว่าเห็น อ่าจักไผซื้อให้พี่น้อง <laughs> ได้ยินแต่เพิ่นเว้าดอกเนาะน้องราตรีก็บ่ได้ไปโดนแล้ว โดย ก็เลยป้านางเพิ่นก็บ่มีหั้นนะคนที่มีก็แบบเราก็มีหั้นนะขี่ไปเนาะ แบบเราสิจอดไว้อิหยังมันก็แบบ เก่าซื่อๆหั้นแหละ ขี่สองคนเนาะ ผู้เป็นก็ได้ โดย ก็ดีใจพี่น้องที่ว่าเห็นป้าเพิ่นได้ขี่เนาะพอได้มาเฮ็ดเวียกอิหยังหั้นแหละ แบบผู้อื่นเพิ่นก็มีแล้วเนาะรถพอได้ขี่หั้นนะ แบบ เพิ่นก็ บ่มีเนาะมาเตาถ่านก็ย่างมาพี่น้องแต่ละมื้อเพื่อสิมาฮอดเตาถ่านเนาะ ก็โดนเติบจนสวยพู้นแหละมาก็ได้ เพิ่นก็ถามเนาะว่า แต่ว่าอันนี้หาบ่แม่นรถของอ้ายพามีเด้อพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเป็นรถคันเดียวกันบ่กับให้ลุงน้อยค่ะบ่แม่นพี่น้อง อันนั้นสิเป็นรถของอัน แม่ฮักเพิ่นเนาะพี่น้องตั้งแต่ยังบ่ทันได้หยังพู้นแหละเพิ่นก็ให้ขี่แบบ เที่ยวไปเที่ยวมาแบบเกี่ยวข้าวอิหยังพี่น้องแต่เก่าเนาะแล้วก็เลยให้เลย แบบเพิ่นอันนั้นบ่เบิดเพิ่นผ่อนบ่เบิดหั้นนะ มันคนละคันอันนี้จะเป็นแบบแม่บุญทวีเพิ่นซื้อให้น้องลาตี้เนาะตั้งแต่ อ่าอยู่เตาถ่านพวกพี่น้องเนาะตั้งแต่ตอนพุ่นแหละตั้งแต่ช่วงเพิ่นมาถ่าย เพิ่นเห็นว่าบ่มีรถอิหยังก็เพิ่นก็ขี่แบบซื้อให้น้องลาตี้ขี่เนาะช่วงนั้นก็บ่ค่อยขี่พี่น้องเนาะ มีรถถีบแล้วก็ช่วงนั้นก็ขี่รถถีบไปอัน ล้างถ้วยอิหยังหั้นแหละช่วงอยู่เตาถ่านก็ โดยเพราะว่าเพิ่นซื้อให้อยู่ตอนอยู่เตาถ่านเนาะ บ่ได้ค่อยขี่พี่น้องยังดีทุกอย่างเนาะ มีแต่ว่า อันหนทางบ่อยากดีปานใดพี่น้องแบบมันเฮ็ดให้ตีนมันถลอกเนาะ ก็เลยได้เปลี่ยนตีนใหม่ <laughs> ซื้อตีนใส่ใหม่แล้ว สามแสนกีบแล้วก็ไปใส่กระตาใหม่เนาะจั่งให้ป้านางเพิ่น แล้วก็อันหันน็อตอิหยังมันใส่เรียบร้อยเนาะดีทุกอย่างพี่น้องมีแต่ว่า เราขี่แล้วเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนาะถ้าว่าเราบ่เปลี่ยนก็มันสิเฮ็ดให้จักรตาย แบบเราขี่ไปเรื่อยๆเนาะ มันคิวอิหยังหั้นนะพี่น้องมันสิเฮ็ดให้อั่นได้ผ่าจักรประมาณนี้ เพราะว่าแบบไปร้านเพิ่นก็สอนมาเนาะเราก็บ่รู้ดอก โดยเสียงฝนพี่น้องว่าสิมาอีกแล้วบ่จักเนาะ แข่งฝนมา <laughs> อยู่ในหน้าสดเลยพี่น้องเอ้ยฝนน่ะ ตกฟ้าแรงๆโดย แบบแปลงเบิดทุกอย่างแล้วเนาะอิหยังก็แบบดี มีแต่ว่าเราอั่นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็ใส่น้ำมันก็ขี่ปกติเนาะขี่ได้ปกติ เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเด้อพี่น้องเนาะเพิ่นก็ถามแบบของคาใจหั้นแหละเห็นน้องลาตี้ให้เพิ่นเพิ่นก็ อ่ามันก็บ่รู้พี่น้องเนาะอ่าหลายคนมันก็ความคิดบ่คือกันหั้นนะบางคนแบบ ซื้อให้เราแล้วเราสิไปให้ผู้อื่นเพิ่นก็คือสิบ่บ่บ่ให้เนาะมันเป็นแบบ อ่าความคิดเราก็แบบแต่ละคนเนาะบ่คือกันพี่น้องเพิ่นก็สิเสียใจหั้นแหละคือพ่อแม่พี่น้องเว้าหั้นแหละเนาะ แบบซื้อให้เราแล้วเราสิไปให้ต่อแบบคนอื่นอิหยังก็มันเป็นไปบ่ได้ปานใดเนาะ คือรถถีบอิหยังพี่น้องเนาะอยู่ในเรือนนี่ก็ยังคือเก่าเพิ่นซื้อให้ตั้งแต่อยู่เตาถ่านพู้นแหละอันนั้นก็ แต่ว่าตีนมันเราบ่ได้ขี่แล้วมันเฮ็ดให้ตีนแวบ ว่าสิเอาไปแปลงอยู่พี่น้องแบบแปลงไว้หั้นนะเราก็ แบบ ดีใจเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าแบบ เราก็ยังแนมเห็นอันที่ว่าเพิ่นช่วยเข้ามาหั้นนะเราก็เก็บไว้เนาะ แบบเราสิไปเออขายแบบอิหยังมันก็มันบ่เหมาะสมเนาะมันก็บ่คือ แบบเพิ่นให้เราแล้วเราสิไปขายอิหยังมันก็บ่อันนั้นปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยปะไว้ ก็มีคนถามซื้ออิหยังหลายพี่น้องเนาะรถถีบก็บ่ได้ขาย โดยเอาไว้อยู่เรือน มันยังดีคือเก่าหั้นนะ แต่เก่าแบบรถถีบพี่น้องเนาะอยากซื้อรถถีบอิหยังก็ยังบ่ได้เนาะถ้าว่าเพิ่นบ่ซื้อให้หั้นน่ะ เราสิไปขายต่อมันก็คิดบ่ได้เนาะจักสิว่าจั่งใด โดย ก็มาตอบให้พ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ค้างคาใจอยากรู้หั้นนะพี่น้องว่าเป็นจั่งใดเนาะ ก็น้องราตรีก็ให้เพิ่นขี่เลยเพราะว่ารถ อ่าเราก็มีแล้วเนาะพี่น้องเราสิปะไว้ก็มันก็คือเว้าหั้นแหละเพ โดย ก็ให้เพิ่นขี่ตอนแรกเพิ่นก็บ่รู้เนาะบางคนเพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปก็เพิ่นว่าลุงน้อยอั่นบ่มีรถอั่นคือบ่ให้ลุงน้อยเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าเพิ่นมีแล้วพี่น้องเห็นในคลิปเนาะแต่เก่าก็ทางอ้ายพามีให้เพิ่นยืมอยู่พี่น้องจน อ่าตั้งกระต๊อบอิหยังเรียบร้อย ตั้งแต่เพิ่นยังบ่ทัน อ่าตั้งกระต๊อบเพิ่นให้ยืมเนาะไปถางป่าอิหยังพี่น้องเที่ยวไปเที่ยวมาเพิ่นก็เติมน้ำมันใส่เองหั้นแหละเนาะ เที่ยวไปโพนสิมพี่น้องก็ไกลเติบ ให้เพิ่นยืมจนแล้วเบิดทุกอย่าง ช่วงนั้นน้องราตรีก็บ่มีรถเนาะ บ่มีรถขี่รถเพพี่น้องตอนนั้นก็เป็นนำตีนแล้วก็ อ่าหลายอย่างอยู่พี่น้องช่วงนั้นเนาะก็เลยแบบ อ่าเงินก็ยังบ่ได้หั้นนะเราเลยยังบ่ทันมีเงินแปลงแล้วก็เอาไปปะอยู่ร้าน หลายมื้อเติบพี่น้องก็เลยได้ไปเอานำเพิ่นมาขี่เนาะช่วงนั้นก็ พอดีเพิ่นได้ไปอยู่พู้นแล้วก็บ่ได้เที่ยวหั้นนะ ก็ให้ยืมโดนเติบพี่น้องเนาะ ก็ เราก็พอได้ขี่ไปขี่มาหั้นแหละ อันนี้ก็เห็นป้านางเพิ่นมานั่นก็สะดวกสบายก็ดีใจนำนะพี่น้องแบบ เพิ่นก็มาเนาะพี่น้องต่อแข้งต่อขาหั้นแหละส่ำว่าแบบบ่ลำบากคือเก่าอันนี้ย่างไปพี่น้องเนาะถ้าว่าแบบเห็นคนบ่รู้จักอิหยังเพิ่นก็บ่ได้จอดเอา แบบ ในหนทางอิหยังหั้นนะ ย่างจนฮอดบรรทัดพู้นแหละเนาะ มันอยู่คนละบ้านเลยพี่น้องกับอยู่เตาถ่านนะ เลยอีต้นเพิ่นหั้นแหละเนาะอีต้นเพิ่นอยู่ ถ้าว่าในความคิดของน้องราตรีก็ถ้าว่าบ่ได้ให้ป้านางก็ อยากเอาเมียนพี่น้องเนาะเพราะว่าเราก็ อ่าเงินน้องราตรีก็บ่พออยู่พี่น้องเนาะแบบซื้อรถก็อ้ายเพิ่นตืมให้ ตอนแรกก็บ่พออีหลีก็บ่ยังบ่ได้คิดดอกว่าสิขายอิหยังหั้นน่ะ อยากปะไว้แบบว่าเออเราไปถ่ายคลิปแถวใกล้ๆนี่ก็แบบ ขี่ไปพี่น้องเนาะรถเรามันบ่น่ะปานใดก็พอมันได้ลุยตม <laughs> แต่ว่ารถคันใหม่ก็สิจอดไว้อยู่เรือนหั้นน่ะเนาะประมาณนี้แหละ แต่ว่าอันนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะอ่ารถอ้ายพามีเพิ่นก็ยังอยู่มีแต่ว่า ขี่คันนี้แหละพี่น้องว่าบ่ไหวแรงหนทางเนาะเปื้อนแรงอะเลยรถหาก็เอามา มื้อสองมื้อบ่หรือสามนี่แหละพี่น้องบ่ได้เป็นตาเอาเลย สิสิอันเอาน้ำถอกใส่อยู่เนาะนี่ก็ มาเปิดคลิปอยู่นี่พี่น้องเอ้ย โดย เป็นบรรยากาศมื้อนี้ก็แบบโอ้ฝนตกทั้งลมทั้งฝนเนาะ อ่าก้อนไม้พี่น้องอันนั้นล่มเบิดเนาะล่มทับสายไฟอยู่ในทางนอกหั้นนะ แต่ว่ามัน อยู่ในอันนั้น ไผ่ก็อยู่ในอันมันอยู่ใน แคมป่ามันเลยเฮ็ดให้อันนั้นอยู่ แต่ว่าใครแต่บ่มีต้นไม้ใหญ่เนาะมันบ่ได้ทับสายไฟหั้นนะแต่ว่าไฟในบ้านน้องลาตี้น่ะมาได้พี่น้องบางบ้านอันหมู่บ้านไสบุญก็บ่ได้มาไฟเนาะบ่คือกัน ไฟดับอยู่พุ่นผัดจักมื้อใดสิมา <laughs> บางทีมันดับก็ดับเบิดมื้อเบิดคืนพู้นแหละเนาะฝนก็มันตกในช่วงนี้ก็ ว่าสิไปเบิ่งเพิ่นก่อนมองมองไว้แท่งอยู่จักเป็นจั่งใด เพราะว่าไอ้พะมีเพิ่นว่าอยากได้สูงๆเนาะเพิ่นเลยสั่งให้เฮ็ดสูงพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะถ้าเบิ่งตอนแล้ว เพิ่นว่าว่าเฮ็ดสูงน้ำแฮ่งสิไหลหั้นนะก็เลยเฮ็ดสูงๆขึ้นหน่อยหนึ่ง นี่ก็ฝนตกก็ได้น้ำฝนอยู่เด้พี่น้องเนาะฝนตกก็โต่งเอาน้ำฝนไว้ใช้ โดยเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องเป็นจั่งใดเนาะ โดยเนาะ อ้าว ใบไผ่หล่นใส่เนาะ ใบไผ่มันอันนั้นทางลมดิลมกับลมแห้งๆเนาะ มันหล่นใส่เต็มหมดเลย <laughs> เออ เบิ่งเบิ่งพี่น้องโอ้ เพิ่นตักทรายใส่เนาะจักได้ไปฮอดไสเลย เพราะว่าเช้านี้เพิ่นก็ตักขึ้นในนี่แหละ เบิ่งก่อน โอ้หาก็ได้ครึ่งหนึ่งเนาะบ่เต็มซ้ำก็เอาสูงเติบพี่น้องประมาณนี้แล้วเนาะเฮาก็เพื่อเอาแท่งตั้งค่ะนี่ อันนี้มันสิเป็นกอก หม้อนะน้ำเนาะ อันนี้ก็บ่ได้ล้างเนาะเปื้อน อันมีแต่ล้างทางในมันเลยบ่บ่ได้ดำแล้ว <laughs> เก่าก็สีดำๆเนาะเด้ อ่าตักทรายเต็มแล้วก็มาก่อนนะทางเทิงอีกเนาะผสมปูนอัดทางเทิงบัดนี้ก็ เอาแท่งมาตั้งเนาะประมาณนี้แหละ ก็สูงเติบ นี่ก็น้ำเหลือเนาะสั่งมาเช้านี่แหละแล้วก็ถอกใส่นี่ ไว้ใช้เต็มแท่งพี่น้องน้ำนะ เอาขึ้นไปปะไว้อยู่เทิงก่อน อืมโอ้ มืดอื้อคืออยู่เนาะ ยามกลางคืนนี่จะว่าสิตกอีก หญ้าหลายหลายพี่น้องดินเพิ่นเพิ่นบ่ได้ถางเนาะ พายุเข้าอีกแล้วทางฝั่งลาวนี่ โอ้ ฝนมา โอ้หน่อไม้หน่อใหญ่ๆพี่น้องหน่อไม้เพิ่น อืม บ่เป็นตาเอาเลยหนทางก็ได้เปื้อนเปื้อน บรรยากาศเนาะ ทางบ้านน้องลาตี้นะฝนตกพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นจักเป็นจั่งใดเนาะ บล็อกที่ว่าสั่งมาก็เหลือจักยังบ่ทันแล้วเนาะ มันเลยยังซ้ำนี่อยู่ยังบ่แล้วเบิดเด้ อืมลมปลิวอันนี้มา เสือไม่เฒ่า ยังบ่แห้งซ้ำ เอามากองไว้นี่แหละ โดยพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้สิเอาน้ำอันนั้นล้างรถก่อน สิถอกใส่ตีนมันนี่แหละอย่ามันเข้าสนิมเนาะว้าพี่น้องบ่ได้เป็นตาเอาเลยเนาะ ทางเข้าบ้านไซบุญนั่นแหละพี่น้องมาแต่เพิ่นไอ้ธงเพิ่นเนาะ มันเป็นดินแดงเด้โอ้ เต็มเบิดเลยเนาะ รถใหม่มันมัน <laughs> งามแต่โกบ <laughs> ตีนบ่ได้เป็นตาเอาเนาะ ประมาณนี้เลย รถสีฟ้าจนเป็นสีแดงแหละ มีแต่สีเอาน้ำฝนนี่แหละเสร็จ สาดใส่เนาะโต่งน้ำฝนแล้วก็พอดีสิเอามาล้าง โอ้ หนทางเฮ็ดเสร็จแล้ว บ่มีอันนั้นซ้ำเนาะ เพราะว่าสิไปเอาขู่มันแป๊บหนึ่ง เอากระถางเนาะ มันติดตีนมันเนาะดินแดงซ้ำถ้าบ่ล้างก็ แข็งเลย แข็งเลย ติดแป๊บเดียวหนึ่งเนาะ ตีนมัน บ่อยากหลอนเลยเนาะแป๊บเดียวนึง ติดแป๊บเดียวก็บ่อยากหลอน หนทางก็ได้ อันนี้ให้กระติดหลาย หลุมติดเต็มเลย ล้างพอดินแดงมันออกเนาะ ล้างพอมันอันนา ดินแดงมันบ่บ่โอบตีนมัน ถ้าติดแล้วมันบ่อยากหลอนเนาะโอ้ <laughs> มันหมักอยู่แถวตีนมันนี่แหละพี่น้องเต็มเลย ล้างให้มันหลอนแหน่หน่อยหนึ่งเด้ สิติดแถวท่อหยังนี่แหละบ่ได้เอาผ้ามาลูบ เอาน้ำฝนเนาะ เอาน้ำฝนล้างฝนตก หนทางก็บ่ได้เป็นตาเอาเลยฝนตกแฮงคัก มีใครแต่มีน้ำฝนเนาะ เอาน้ำฝนล้างเพราะมันออกแต่เราก็บ่ได้ล้างอันนะคักปานใดดอก ย้านถูกจักมันเนาะย้านมันติดบ่ได้ อืม นี่ก็บรรยากาศพี่น้องเอ้ยโอ้ ครึ้มฝนอยู่เนาะบรรยากาศ ต้นไผ่ก็เอนลงเบิดทางทางเข้ามา มื้อแลงนี่ฝนสิตกมาอีกบ่จักเนาะ <laughs> ยามแลงก็ ฝนตกส่วนหลายสิตกยามกลางคืนเนาะ มืดอยู่ทางนี้ก็ เอาน้ำฝนนี่แหละพี่น้องโต่งน้ำฝนแล้วก็พอดี มากะรถเปื้อนเนาะพอดีฝนตกเลยพี่น้องเอารถไป <laughs> เอารถไปมื้อนี้เนาะเป็นมื้อที่สองมื้อนี้แหละไปบ้านไสบุญนะพอดีฝนตกหาม เปื้อนเบิดเนาะมาก็ได้ <laughs> โดย เอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้กะน้องลาตี้สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเนาะ กะถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะโดย จากคลิปนี้เนาะน้องลาตี้กะขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสุขุสุคนที่รับชมคลิปน้องลาตี้และบ่ข้ามโฆษณาโดยจากคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี